สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio วันนี้เราจะมาจัดอันดับ tier list ของผู้เล่น slamdunk กัน ที่จะมีทั้งอนิเมะและมังงะ ที่เราจะมาจัดอันดับผู้เล่นให้ทุกคนได้ดูกัน ว่าใครนั้นจะเป็นผู้เล่นที่อยู่ระดับไหนกันบ้าง ถ้าใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย คนแรกเลยเริ่มที่เซนโด เซนโดนั้นเป็นผู้เล่น point guard แล้วก็เป็น small forward ไม่ต้องพูดถึงเลยคนนี้ คนที่ 2 นาคาสโตะเป็นผู้เล่นจากทีมไคนัน ซึ่งทีมไคนันนั้นเป็นผู้เล่นที่เก่งเกือบทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามีพื้นฐานเป็นอย่างดี คนนี้ยกให้เป็น A ไนโต้เทสึยะ เป็น rookie หน้าใหม่ของทีมมิอุระได อดีตนั้นเป็นชมรมรักบี้ ถ้าเรื่องพลังแล้วเนี่ยเขาถือว่าเป็นระดับต้นๆของ slamdunk เลย แต่ก็มีจุดอ่อนที่เป็นมือใหม่ โนเบะจากทีมเทคโนซังโน เป็นทีมราชาบาสของประเทศญี่ปุ่น โนเบะนั้นเด่นเรื่องการ rebound ซึ่งถ้าให้ติด top 3 ในการ rebound แล้วต้องมีชื่อของคนนี้แน่นอนโนเบะ ฟุคุดะอิโจ เป็นผู้เล่นทีมเรียวนันที่เด่นด้านการบุกและทำคะแนน แต่จุดอ่อนก็คือการป้องกัน คาซึมิโผล่มาตอนโดวี่ที่ 3 ของ slamdunk เป็น shooting guard แถมเขานั้นยังเป็นรุ่นน้องของมิซึอีกด้วย ความสามารถยกให้เป็น B ส่วน 3 คนนี้จากทีมโชโย ที่ไม่ค่อยมีบทเด่นอะไรมาก มีดีแค่ความสูง ฟูจิมะเคนจิ ประกายแสงสีเขียว ผู้เล่นระดับท็อปของทีมโชโย ฟูจิมะนั้นเคยพาทีมโชโยเข้าสู่การแข่งอินเตอร์ไฮ และเป็นคู่แข่งกับมากิสัตว์ประหลาดแห่งไคนัน ตัวนี้ยกให้เป็น S โกไดโผล่มาจากโดวี่2ฝีมือของเขานั้นก็ถือว่าดีเลย แต่ก็มีข้อเสียที่หัวร้อนจนเถียงกับกรรมการ และถูกไล่ออกจากสนาม มัตสึโมโตะเป็นคนของทีมซังโนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดาวเด่นของทีม ก่อนที่สวาคิตะจะมาชิงตำแหน่งไป เขานั้นมีเทคนิคที่แพรวพราวแต่ในการแข่งกับโชคุนั้นแทบไม่แสดงให้เราเห็นเลย ตัวนี้ขอยกให้เป็น S ซึจิยะเป็นดาวรุ่งทีมไดเอที่เรานั้นยังไม่เห็นการแข่งของเขาแบบเต็มๆ แต่จากคำพูดของฮิโคอิจิ เขาได้บอกว่าซึจิยะนั้นมีแนวการเล่นเหมือนกับเซนโด เพราะฉะนั้นผมจะยกให้เขาเป็นระดับ S ไว้ก่อน มากิ ชินอิจิ คนนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ยกให้เป็น S เลย มากินั้นเป็นถึงราชาบาสจังหวัดคานางาวะผู้ได้ขึ้นชื่อว่าสัตว์ประหลาดตั้งแต่ม.4 เขานั้นพาทีมเข้ารอบอินเตอร์ไฮตลอด 3 ปี ซึ่งปีที่ 2 ที่พาเข้ารอบนั้น เขาพาทีมไคนันได้อันดับ 4 ของประเทศ ส่วนในปีล่าสุด เขาได้พาทีมไคนันเข้าสู่อันดับรองชนะเลิศหรือที่ 2 ในการแข่งอันดับประเทศ คิมิโอะชายที่สูงที่สุดของ slamdunk ที่มีความสูงมากกว่า2เมตร10 เซน และขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดใน slamdunk และแรงก็มหาศาล ที่อาจสูงที่สุดในเรื่อง แต่ก็มีข้อเสียที่เขานั้นเป็นแค่มือใหม่ และประสบการณ์ที่ยังไม่มากพอทำให้โดนซากุรางิเล่นงาน แต่ถ้าเทียบกับนักบาสคนอื่นแล้ว คิมิโอะนั้นถือว่าอยู่ในระดับ A มิซึอิ ฮิซาชิ อดีตนักบาสดาวรุ่งที่มีฉายา MVP ของการแข่ง จนกระทั่งขึ้นม.4 เขาก็ได้เลิกเล่นบาสไปจากอาการบาดเจ็บไปถึง 2 ปี ก่อนจะกลับมาเล่น ที่ถึงแม้ฝีมือของเขานั้นจะไม่ตกลงไปเลย แต่สิ่งที่แตกต่างไปก็คือพละกำลังที่เล่นได้แค่แป๊บเดียวเขาก็หมดแรงแล้ว จนถึงขั้นเคยถูกหามออกจากสนาม แต่ในการแข่งกับทีมซังโนครั้งล่าสุดนั้น เขาได้ใช้ลูกฮึดในการยิงพายุ 3 แต้ม เพื่อให้ทีมโชคุนั้นไล่ตามทีมซังโนได้ ซึ่งถ้าฝีมือเขากลับมาแล้วก็จะอยู่ในระดับ S เลย แต่ตอนนี้ผมขอให้อยู่ที่ A ก่อน มินามิ จอมพิฆาตมือหนึ่ง เป็นกัปตันทีมโทโยทามะ และก็เป็น S ของทีม มินามินั้นได้ฉายาผู้พิฆาตมือหนึ่งมาจากการฟันศอกใส่ฟูจิมะ ในการแข่งอินเตอร์ไฮจนฟูจิมะนั้นถูกหามออกจากสนาม และในศึกครั้งนั้นก็ทำให้ทีมโชโยแพ้ทีมโทโยทามะไป และหลังจากนั้นมาผู้คนก็ได้ให้ฉายาว่าจอมพิฆาตมือหนึ่ง และในการแข่งอินเตอร์ไฮครั้งล่าสุด มินามิก็ได้ฟันศอกใส่รุคาว่าจนตาปิดไปหนึ่งข้างและถูกหามออกจากสนามทำให้ทีมโชคุนั้นถึงกับเข้าขั้นวิกฤต แต่ฝีมือในการเล่นของมินามินั้นถือว่าจัดเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมได้เลย ที่เขานั้นยิง 3 แต้มต่อเนื่องได้อย่างแม่นยำ มิยางิเรียวตะชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเร็วที่สุดใน slamdunk จากตัวที่สูงเพียง 168 เซนติเมตร มิยางิก็มีข้อเสียที่รูปร่างและขนาดในการปะทะกับการ์ดของทีมอื่น แต่ก็ได้ข้อดีมาจากความเร็วที่หาตัวจับได้ยาก ผมขอยกให้เป็น A มิยามาสึผู้เล่นผู้มีความอดทนของทีมไคนัน ถึงแม้จะสูงเพียง 160 เซนติเมตร เป็นนักบาสที่ตัวเตี้ยที่สุดใน slamdunk เขานั้นความเร็วก็ช้ามากๆ แถมพละกำลังก็น้อย มีดีเพียงแค่การยิง 3 แต้มที่แม่นยำ ที่อาจจะติด1 ใน 3 ของเรื่องเลยก็ได้ คนนี้ผมยกให้เป็น B มุราสเมะเคนโงะกัปตันทีมมิอุระไดขนาดการเล่นสกปรกและมีเทคนิคการเล่นตุกติกที่แพรวๆผมยกให้เป็น B ฟุคาสึกัปตันทีมซังโนที่ขึ้นชื่อว่ามีความสามารถเท่ากับมากิชินอิจิของไคนันและเป็นกัปตันทีมที่คอยพลิกสถานการณ์ของทีมซังโน คนนี้ยกให้เป็น S มูโต Power Forward ของทีมไคนันคนนี้นั้นไม่ค่อยแสดงฝีมือสักเท่าไหร่แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมไคนันแล้วก็ยกให้ระดับ A โมริชิเงะฮิโรชิ ดาวรุ่งหน้าใหม่ที่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวในการแข่งอินเตอร์ไฮชายผู้ทำแต้มไปถึง50แต้มในการเปิดตัวด้วยร่างกายที่ใหญ่และพละกำลังที่มหาศาลที่มากกว่าซากุรางิ และขนาดสูงที่สูงเกือบ2เมตรและเคยชนะดาวแห่งไอจิที่เคยได้รองแชมป์ของการแข่งอินเตอร์ไฮมาแล้วแต่เรานั้นก็ไม่ได้เห็นฝีมือของเขาสักเท่าไหร่เราจึงจัดให้เป็นระดับ S ไปก่อน โมโรบชิได ดาวแห่งไอจิ shooting guard ผู้เก่งกาจทั้ง3แต้มและ2แต้มมีชื่อเสียงมากๆในการแข่งระดับประเทศและเคยพาทีมเข้ารองแชมป์ของการแข่งอินเตอร์ไฮ คนนี้ยกให้เป็น S ไมเคิลชายจาก slamdunk The Movie ที่ 4 เป็นคนที่มาจากอเมริกา คนนี้ยกให้เป็น A ยาสึดะการ์ดสำรองทีมโชคุถึงจะไม่มีฝีมือเด่นสักเท่าไหร่แต่ยาสึดะนั้นมีความกล้ามากและเป็นคนใจเย็นและเคยลงแข่งในอินเตอร์ไฮในฐานะการ์ดและพาทีมพลิกเกมได้แต่ฝีมือโดยรวมนั้นก็ไม่ได้เก่งสักเท่าไหร่เลยยกให้เป็น C คนต่อมามือหนึ่งที่เก่งที่สุดในจักรวาล slamdunk ซาวาคิตะเอคิจิคนนี้ไม่ต้องพูดมากไป SS เลย เขาเก่งทั้งรุกและรับเคยฝ่าผู้เล่น5คนไปทำแต้มสกัดรุคาว่าจนไร้ทางสู้มาแล้วและเขานั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมือหนึ่งที่เก่งที่สุดในญี่ปุ่นแถมยังได้ทุนเรียนต่อไปที่อเมริกาอีกด้วย รันโกโผล่มาตอนเดวีที่2มีฝีมือที่ดีเรียกว่าดาวรุ่งได้เลยคนนี้ยกให้เป็น B รุคาว่าเคเดะ rookie จอมทำคะแนนเพียงแค่เด็กม.4 กับสร้างชื่อเสียงให้ดังไปถึงระดับประเทศกับการดวล1ต่อ1กับสวาคิตะได้อย่างสูสีที่ถึงแม้ตอนแรกจะแพ้สวาคิตะอย่างยับเยินซึ่งรุคาว่านั้นในตอนท้ายก็ติดทีมชาติด้วยผมขอยกให้เป็น อาคางิหนึ่งในเซนเตอร์ที่เก่งที่สุดของจังหวัด อาคางินั้นมีความสูงอยู่ที่ 198 เซนติเมตร เป็นเซนเตอร์พรแสวง ผู้รักบาสและมีฝีมือร้ายกาจ คนนี้นั้นยกให้เป็น S ซากุรางิฮานาบิจิ ชายหัวแดงอัจฉริยะที่ไม่มีใครมองเห็น เขานั้นมีความสามารถที่ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ ยิ่งคู่ต่อสู้นั้นเป็นคนที่เก่ง ใจที่ไม่อยากยอมแพ้ของซากุรางิก็จะผลักดันให้เขานั้นมีฝีมือที่มากขึ้น แต่ถ้าเป็นคู่แข่งที่อ่อนซากุรางิก็จะกลายเป็นไก่ที่ถูกเชือดอย่างง่ายๆซากุรางินั้นในการแข่งอินเตอร์ไฮสร้างผลงานไว้มากมาย จากการ rebound ให้ทีมโชคุเล่นต่อ ทั้งสกัดซาวาคิตะของทีมซังโน ที่ไม่มีใครเคยหยุดได้ ถ้าเขาเอาจริงแล้วก็คงอยู่ในระดับ SS แต่ถ้าเป็นฝีมือในตอนนี้คงอยู่ให้ระดับ S อิเคกามิมือหนึ่งเรื่องการป้องกัน คนนี้นั้นอยู่ทีมเรียวนัน เป็นรุ่นพี่ม.6 และเคยสกัดมิซึอิจนมิซึอิเหนื่อย และถูกหามออกจากสนาม คนนี้ยกให้เป็น A อิจิโนะผู้เล่นของทีมซังโน มีหน้าที่คอยสกัดมิซึอิไม่ให้ชู3แต้ม เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบุรุษจอมอึดของทีมซังโน และไม่เคยโดดซ้อมสักครั้ง ที่การฝึกของทีมซังโนนั้นโหดเอามากๆที่แม้แต่ตัวท็อปของทีมซังโนยังเคยโดดซ้อม แต่ก็มีเพียงแค่อิจิโนะเท่านั้นที่ไม่เคยโดดซ้อมเลยสักครั้ง แต่ถึงจะป้องกันดีแค่ไหน ก็พลาดให้กับมิซึอิชูไปตั้งหลายลูก เพราะฉะนั้นผมจะยกให้เป็นระดับที่ A เจ้าหางม้าคิชิโมโตะอยู่ตำแหน่ง power forward ของทีมโทโยทามะ มีความสามารถที่เป็นเลิศ สมกับเป็นทีมโทโยทามะขาประจำของอินเตอร์ไฮผู้ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ผมยกให้เป็นระดับ A อิจิโนะเป็นรุ่นน้องของรุคาว่าและมีรุคาว่าเป็นไอดอล เขานั้นเรียกได้ว่าดาวรุ่งได้เลย แต่ก็โชคร้ายที่เป็นโรคเกี่ยวกับขาทำให้เขานั้นไม่สามารถเล่นบาสได้ ฝีมืออยู่ที่ระดับ B อิตาคุระ เป็นการ์ดของทีมโทโยทามะ มีความสามารถที่ดี สมกับเป็นทีมโทโยทามะ ผมยกให้เป็นระดับ A อิวาตะเซนเตอร์ของทีมโทโยทามะ มีความสามารถที่ดี แต่ก็พ่ายแพ้ต่ออาคางิยังยับเยิน แต่ด้วยที่เป็นผู้เล่นของทีมโทโยทามะ ทีมระดับประเทศ ผมจะยกให้เป็นระดับ A อุเอคุสะจอมอึดแห่งทีมเรียวนัน คนนี้ไม่ได้มีฝีมือเด่นอะไรมาก มีดีแค่ความอึด ยกให้เป็นระดับ B อุโอซึมิ ยักษ์ใหญ่แห่งจังหวัดคานางาวะผู้มีความสูงมากกว่า 2 เมตร เป็นหนึ่งใน 3 เซนเตอร์ที่ดีที่สุดของจังหวัด แต่ก็มีความหัวร้อนและหัวอ่อนหน่อยๆจนถูกไล่ออกจากสนาม ยกให้อันดับ A โอดะ เซนเตอร์ดาวรุ่งผู้มีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า เป็นเพื่อนกับซากุรางิ ยกให้อันดับ B ฮิโคอิจิ อยู่ทีมเรียวนันเป็นคนคอยจดข้อมูล มีความสูงอยู่ที่ 165 เซนติเมตร อยู่ระดับ D ฮาเซงาวะ เก่งด้านการป้องกันของทีมโชโย มีอดีตฝังใจต่อมิซึอิแห่งทีมโชคุ เพราะเคยถูกมิซึอิถล่มยิง 3 แต้มใส่จนทีมแพ้ เด่นเรื่องการป้องกัน แต่ถึงจะเก่งด้านการป้องกันสักเท่าไหร่ ก็โดนมิซึอิยิง 3 แต้มไปหลายลูก ผมขอยกให้อยู่ที่ B พี่แว่นฮานางาตะ เป็นเซนเตอร์ของทีมโชโย และขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งใน 3 เซนเตอร์ที่ดีที่สุดของจังหวัด ถ้าเล่นเข้าขาฟูจิมะแล้วก็จะเป็นผู้เล่นที่น่ากลัวมาก และมีเทคนิคมากมาย อยู่ในระดับ A คนนี้ผมจำชื่อไม่ได้ เป็นหนึ่งในทีมที่เข้าแข่งอินเตอร์ไฮและซ้อมแข่งกับทีมโชคุ เคยพาทีมเข้ารอบอันดับ 8 ของประเทศ แต่ในการแข่งครั้งล่าสุดก็แพ้ตั้งแต่รอบแรก แต่ด้วยฝีมือที่เคยพาทีมเข้าแข่งอินเตอร์ไฮ ผมจะยกให้อยู่ที่ระดับ S โคชิโนะ การ์ดของทีมเรียวนัน คนนี้นั้นปากแจ๋วมากๆ ความหมั่นไส้ส่วนตัว อยู่ที่ B เลยละกัน คิโยตะ ผู้เล่นดาวรุ่งของไคนัน เป็นเพชรเม็ดเอกที่ไคนันค้นพบ มีความเร็วที่สูงมากๆ แถมกระโดดได้สูง เคย dunk ใส่ผู้เล่นที่สูงถึง 2 เมตร 2 เซนมาแล้ว อยู่ในระดับ A พี่แว่นโคงูเระฝีมือและพละกำลังก็ไม่เท่าไหร่ แต่เขานั้นเป็น support ที่ดี คอยให้กำลังใจซากุรางิในการฝึกซ้อม แถมเคยยิงลูก 3 แต้มพิชิตชัย ให้กับทีมโชคุในการแข่งกับทีมเรียวนัน จนทีมนั้นเข้าสู่รอบอินเตอร์ไฮ คนนี้ให้อันดับที่ C จินแห่งไคนัน มือพิฆาต3แต้มพรแสวง เขานั้นเคยเป็นเซนเตอร์มาก่อน ก่อนจะผันตัวมาเล่นเป็น shooting guard และชู้ตขั้นต่ำวันละ 500 ลูก จนมีฝีมือที่ไร้เทียมทาน แต่เขานั้นมีข้อเสียที่เชื่องช้าไปหน่อย ผมยกให้ระดับที่ A คาวาตะ เซนเตอร์ที่เก่งที่สุดในประเทศ เขานั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเซนเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุด แม้จะมีความสูงเพียง 190 เซนติเมตร เคยชนะการ rebound ซากุรางิ ชนะอาคางิจนอาคางินั้นสู้ไม่ได้เลยสักนิดเดียว และสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นการ์ด shooting guard small forward power forward หรือว่าเซนเตอร์ เขาเคยเล่นมาแล้วทุกตำแหน่ง คนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก ยกให้ Double S ไปเลย ก็จบไปกันแล้วสำหรับการจัดอันดับตัวละคร slamdunk ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม และเราสัญญาว่าจะมีคลิปแบบนี้มาให้รับชมกันอีก แล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ